พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
สินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ในตลาดจะมีสินค้าและบริการมากมายหลายชนิด ผู้บริโภคที่ดีควรเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค เครื่องหมายที่กำหนดขึ้นและให้การรองรับโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ สมอ โดยกำหนดเครื่องหมายมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรม หรือ มอก เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค ซึ่งผู้ผลิตสามารถยื่นขอการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้โดยความสมัครใจ เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำปลา เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของผู้บริโภค เช่น สายไฟฟ้า ผงซักฟอก ถังดับเพลิง เครื่องหมายที่กำหนดขึ้นและให้การรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและยา สินค้าที่มีเครื่องหมาย อย เป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภค เช่น น้ำดื่ม นม ขนม ยาสระผม ครีมบำรุงผิว